น้ำเหมือนกัน
อ่านตั้งแต่แรกอ่านตั้งแต่แรก
วันนี้
แสงแดดจ้า
จ้ามันน่าหาของกินนะ
อ่ะ
วันนี้ร้อนมาก
วันนี้ อันนี้นะไปแล้วไง นะนะไม่เอาต้องลงสระอะที่ไม่ใช่นะอะ โอเค เอาคำอื่นที่ลงสระอะ
เจ็ด ครับ ครับมีนกตัวหนึ่งบินมาได้ไหมครับ
เอามาอ่าน ไหนอ่าน
วันนี้แสงแดดจ้า มีนกตัวหนึ่งบินมา
อ่าเธอดูนี่ วันนี้แสงแดดจ้าจ้าอยู่ในวงสีแดง มีนกตัว ตัวนั้นมันสระอะไร
จิ๊บขอยืมมาทัดหน่อยนะฮะ
สระอัว สระอัวได้ไหม ไม่ได้ มันต้องสระอะไร สระอา เนี่ย วันนี้แสงแดดจ้า อาอยู่นี่ ตึกตึกอา เข้าใจไหมคะ อ่ะไปไหม อ่ะมาลงกัน
วันนี้แสงแดดจ้า เราเห็นอีกาบินอยู่
อ่ะ วันนี้แสงแดดจ้า เราเห็นอี
เราเห็น
อีสระอะไร
สระอี
สระอี อันนี้สระ อา ได้เหรอ ไม่ได้ ตรงนี้ต้องเป็นสระอะไรคะ
อา
อา อาต้องอยู่ในวงสีแดงพอดี อ่ะไป
ไอ้คำว่าร้อนแก้ยังไงอะ
ร้อน รอเรือ ไม่โทรออ่างนอหนู
แบบนี้ป่ะครับครู
อ่ะ คณิตสนุกผมชอบทำ อย่างมากผมชอบทำเลย ไม่ใช่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลย เรียนประจำ ทุกสัปดาห์ ดีไหม เออ แล้วอันนี้ลงดาใช่ไหม ลงอา อันนี้ก็ลงอา อันนี้ก็ลง อา เพราะเป็นสีโทนอันเดียวกัน เอาไป
ว่าไม่เองไม่พูดหรอ อันนี้สนุก
ไม่โทร เอ้าจำไม่ได้แล้ว
วันอะไร
เรียนประจำทุกสัปดาห์ วันนี้แสงแดดจ้า แม่จะพาไปไหนจ๊ะ
ไปบางสิ่ง
แม่จะพาไปบางแสน อันนี้ลงสระแอนอหนูใช่ปะแสน อันนี้ก็ต้องทำไม สระแอที่ลงด้วยแม่กุลน่ะ สระแอนอหนูอย่างเงี้ย
มาทำลากัน
ครับเออ เออวะ
เอากระดาษมา
ผม อันนี้ผมเสร็จแล้วข้างบนแต่ผมอยากถามว่า อะไรวะ ผมไปดูด เอ้ย ผมไปหาครูเอ้ย
อ่ะ
ใช่
ผมไปดูด
วันนี้แสงแดดจ้า เจออีกา บินว่อนทุ่ง ทุ่งอยู่ตรงสีเขียว แสดงว่าอันนี้ต้องลงด้วยสระ อุ แล้วก็ งอ
งู
งู อะไรก็ได้ลงสระอุงองู เอาไปแต่งห้าคำนะ ข้างหน้าห้าข้างหลังหก
ร้อนมากเหมาะในการอาบน้ำหนึ่ง
ไม่ใช่ อันนี้มันสระอเหมาะมันสระออันนี้มันสระอะ คนละอันกัน มันมีสระอะอยู่ข้างหลังเหมือนกันก็จริง แต่มันคนละสระกัน เข้าใจไหมคะ เอาสระอะ เช่นจะนะ อะไรที่มันลงสระอะ อ่ะมา วันนี้แสงแดดจ้าเพื่อนจะพาไปเล่นน้ำอ่ะเพื่อนจะพาไปเล่นน้ำน้ำอยู่ในวงสีเขียวสระอะไร อ่ะสระอำแสดงว่าวงคำสุดท้ายของบรรทัดต่อไปนี่ต้องเป็นสระ อำอ่ะไปต่อ
วันนี้เสร็จจ้า
มาใกล้ๆมองไม่เห็น
หนูไม่รู้หนูจะรู้
อ่ะ วันนี้แสงแดดจ้าเจอปูนาที่ทุ่งนา
หนูไม่รู้แล้วหนูคิดไม่ออก
อ่ะเจอเจอปูนา ที่กลางทุ่งได้ไหม ที่กลางทุ่งก็ลงสระอุงองู อันนี้ก็สระอุงองู นึกออกไหมถ้ามันไม่ได้อ่ะมันหาคำยากเราก็เปลี่ยนคำตรงเนี้ยอย่าให้มันยากเข้าใจปะ อันไหนที่มันลงง่ายสระอามันง่ายสระอะเนี่ยมันง่าย นึกออกไหมคะถ้าเริ่มมีตัวสะกดแล้วเนี่ยมันจะเริ่มยาก อ่ะไปเจอทุ่งนาไอเจอปูนาที่กลางทุ่ง
ครูครับ แล้วไอ้ไอ้พวกนี้เราต้องเขียนเจอแสงวันนี้ทางแดดจ้า
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องราวไปเป็นคำอื่น
ครับ
ใช่
ครับผมไปเที่ยวกินกุ้งได้ไหมครับ
ผมไปเที่ยวผมไปเที่ยวกินกุ้ง
ผมไปเที่ยวกินไปกินกุ้งไป
เอาไอเอาเรื่องเมื่อกี้กลับมาที่ของหนูเรื่องเลยนะ
เนี่ยเสร็จอูแล้วก็งงงูครับผมกุ้งก็ถูก
วันนี้แสงแดดจ้าเจออีกาบินว่อนทุ่งผมไปเที่ยวกินกุ้งแล้วไงต่อ
แล้วผมหาก่อน
อ่าไว้หาก่อน
ผมไปเที่ยวได้ไหมครับ
วันนี้แสงแดดจ้าอันนี้สระอาตรงนี้มันต้องเป็นสระ อาเหมือนกันเพราะฉะนั้นหนูจะบอกว่า ฉันร้อนจังได้ไหม ฉันร้อนจังไม่ได้ต้องร้อนอะไรที่ลงด้วยสระอา ร้อนหน้าได้ไหม
ทำไม
อ่ะฉันร้อนหน้าแล้วอะไรต่อ
หนัก
ฉันร้อนหน้าจนผิวดำได้ไหม เออ ฉันร้อนหน้าจนผิว
ดำ
ดำอันนี้ลงสระอำอันนี้ก็ต้อง
ดำ
อำเอาลงสระอำเหมือนกันว่าเป็นสีเดียวกันเข้าใจไหมคะบรรทัดต่อไปเอาไปตรงนี้ไปลบออกแล้วก็เขียนเหมือนที่ครูเขียน
อาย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 า
หากวันใด
เอาอ่านเลย
ผมไปเที่ยวงานวัด
เดี๋ยวเอาตั้งแต่แรก
อันอันข้างบนแรกใช่ไหมครับ
อ่ะ
วันนี้แสงแดดจ้าเจองูนาในรูปู ผมไปเที่ยว
นี่เธอดูนี่
งาน
เธอเอาประโยคของเธอเขียนเข้าไปในวงนี้นะ อันนี้จ้าอันนี้อะไรนาอันนี้ปู
ปู
อันนี้ปูลงด้วยสระ
ปู
อูอันนี้เขียวเหมือนกันต้องลงด้วยสระ
ปู
แล้ว ผมไปเที่ยวงานวัดนี่มันสระอะไร
ว่ายังลบสระอาครับ
สระอะเออได้ไหมไม่ได้เอาไป วงกลมด้านบนเขียนลงไปได้เลย ไหนมองไม่เห็น
อือฮึ
วันนี้
วันนี้แสงแดดจ้ามีอีกาบินมาหา
อ่ะ อ่ะ
วันนี้แสงแดดจ้า
ไม่ไออันนี้เปลี่ยนเป็นประโยคอื่นเลยอันนี้ประโยคแรกอันให้อันเดียว เออบรรทัดอื่นก็เปลี่ยนประโยคใหม่เลย
ครับก็
วันนี้
อ่ะวันนี้แสงแดดจ้า
มีอีกามาหา
มหาอะไรนะ หมายถึงว่ามีเยอะมหาศาลน่ะเหรอ มีอีกามีอีกามหาศาล แล้วไงต่อ อย่างนี้ เอาเดี๋ยวยังลบๆตรงนี้นะ แล้วเอาแสงแดดจ้าใส่เข้าไปในวงนี้ แล้วเอาตรงเนี้ยแต่งที่เราแต่งใส่เข้าไป แล้วเราจะรู้ว่าอันนี้ลงท้ายด้วยอะไร แล้วก็จะมาเชื่อมกับตรงนี้ลงท้ายเหมือนกัน อ่ะไป
แอนเจอ